สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับรายการ OverDrawing นะครับ แต่ว่าวันนี้จะเป็น Over Playing ครับ ก็ แม่ไอ้ เชยนั่นมันพังครับ เมมมันพังครับ ก็เลยอดวาดรูปไปเลยครับ ก็เซ็งเซ็งเปรตเลยครับ ก็ การจะสอนวาดตัวนะครับ แต่ว่า ก็เมมไม่พังครับ ก็ขอเวลาเก็บตังค์ไปซื้อหน่อย ก็ ก็มีตังค์อยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรหรอก จะไปนั่น ไปจะจะไปซื้ออย่างอื่นไง คือแบบไม่เอาเงินไปซื้ออย่างอื่นหมดไง ไม่ได้ซื้อของสำคัญใช่ปะล่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมอันนี้ผมทำคลิป Don't Starve ชดเชยให้ โอเค บ่นที่อะไรช่างแม่ง โอเคครับบ่นที่อะไรช่างแม่งครับ อ่ะ ดอกไม้อ่ะ ดีออกครับ แล้วก็เก็บดีออกครับ อ๋อ flower ดีออก โอเค อ่า เก็บ หญ้าไป โอ้โห ไม่มีเหี้ยเลยครับ กิ่งไม้ครับ กิ่งไม้หนึ่ง อี เอ หนึ่ง อี เอ ได้มาแล้ว ก็ ก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ใช่รอยตีนหรอ ไม่ใช่ ผีเสื้อ มันแอทแทกผีเสื้อแล้ววะ อ๋อ มันตามได้ แต่มันแอทแทกไม่ได้ ไม่มีอะไรเลยครับ ผม ผมต้องการหินนะเนี่ย เกิดมาแม่งต้องใช้ขวานอย่างแรกครับ โอเค ไม่มีอะไร เออ เบอร์รี่ครับ อืม เจอแล้ว เบอร์รี่ หนึ่ง อี เอ เอาไปเลย ไฟมันไม่ได้ ไม่มีขวาน โถ เบอร์รี่ครับ หญ้า หนึ่ง อี เอ แล้วก็เบอร์รี่อีก หนึ่ง อี เอ นี่แล้วก็ดีออก เฮ้อ เออ flower แปลว่าดีออก กิ่งไม้หนึ่ง อี เอ เอาไป แล้วก็กิ่งไม้ เฮ้ย เออ ดีมากลูกพ่อ หินอยู่ไหน ผมต้องการหินนะเนี่ย เบอร์รี่ เออเจอหินแล้ว อ๋อ หินหนึ่ง อี เอ แครอทอีกหนึ่ง อี เอ เออ แค่รวยหัวขอดนะครับ เออ อะไรเจออีวิลแล้วนี่คืออะไร น่ะเก็บตรงกลางก่อน มันทำอะไรได้ ไม่รู้ทำอะไรได้เก็บมาก่อน ทำแอคได้ครับตอนนี้ครับ อืม แอคหนึ่ง อี เอ ทำสี่สัตว์ อ๋อ ต้องหยุดก่อน อ๋อ แครอทครับ ชิบหายแล้วความมืดกำลังมา วันแรกกูยังหาอะไรไม่ได้เลย โอเค เห็นอีก ผมกะทำแคมป์ไฟนั่นแหละแต่แคมป์ไฟต้องใช้อะไรบ้างวะ อ๋อ ตัดไม้ด่วนๆครับ สัตว์แอค เอ้ย เออ เออ ถือแอคอยู่นี่หว่า งงงครับ อื่นอยู่ครับ คอมโบเข้าไป คอมโบเข้าไป โอเค หิน หิน หินและเบอร์รี่ และก็หิน แล้วก็เบอร์รี่ แล้วก็เบอร์รี่อีก แล้วก็หิน เบอร์รี่เยอะกว่าแถวนี้ ดีครับ เป็นเสบียง ตุนเสบียงเอาไว้ ผมว่าเกมนี้แม่งไว้ใจไม่ได้นะ อยู่ๆฝนตก อยู่ๆผีหลอก อยู่ๆต้นไม้แม่งเดินมาฆ่าเรา ชีวิตแม่งรันทดสัสๆครับ ชีวิตช่างรันทดนะ ผมว่าเกมแม่งชื่อว่า Don't Starve ผมว่าเปลี่ยนชื่อเป็น Don't Dead ดีกว่า Don't Die ก็ได้ จะตายอะไรเงี้ย นี่แค่มืดหนึ่งกลัวแล้ว อ่า ไม่เป็นไร กูล่าเริงได้อีก เพราะว่า มันยังไม่มืด เอ้ย เพราะว่ามันยังไม่ค่ำครับ ตอนนี้ก็เย็นออก ออกเย็นๆนะ ดูจากนาฬิกาแล้ว ถ้ามืดจะเป็นสีดำครับ ผมก็เล่นเกมนี้มามือใหม่นะ เพิ่ง เพิ่งเคยเล่นลองเล่นถึงวันที่เก้าเอง แล้วก็ไม่ได้ตายเพราะอะไรครับ ตายเพราะไอ้ค่าสมองลดตาย จัดไป ลงไปสีดอก เออ ที่ไหนวะ โอเค แถวนี้หรือแถวนู้นดีกว่ากันวะ อะ ซากศพ เอ็ดเคศพมีชุด ศพมีชุดและศพก็มีหมวก เย็ดเคกูไม่ต้องไปคราฟหมวกแล้วโอ้โห เออ โกโอ้โหย โชคดีสัสๆเจอเศษโก ก็โกอีกแล้วครับ เออตรงนี้มันมีหลุมศพเยอะไม่ปลอดภัยกลับแล้วครับ ต้องกลับครับ ไปเลย wormhole เพื่อนยาก โอเค นี่ครับแล้วก็มาเป็นลูกเสือชาวบ้านครับอืม เป็นชาวแคมป์ อ่าแล้วก็ cook the berry ครับ cook cook เข้าไป เอาอีก เอาอีก ชิบหายกูลืมตัดฟืนครับ โอเค อ่ะแดกเบอร์รี่โอเค แล้วก็เบอร์รี่อีกโอเคเบอร์รี่อีก อีก อิ่มท้องแล้วมั้ง ใช้อีเศษเนื้อเป็นเชื้อเพลิงได้ปะไม่ได้ เออที่นี่เป็นเชื้อเพลิงได้ปะไม่ได้ เผาโกทิ้งไม่ได้ มัน drop ได้แต่เผาไม่ได้ อ่า stick เออ ไม่ใช่กูไม่ใช่จะให้มึงไอสัตว์ เออ เดินสำรวจหน่อยดีกว่า ของมันเหลือครับต้องเดินสำรวจ ผมเดินสำรวจ นะอย่าเลียนแบบนะครับ นี่คือการเผาไม้ทำลายป่า เผาโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อน สว่างครับอืมสว่างเลยเป็นไงเผาอีกครับ อ่าไอสัตว์นะสว่างใหญ่โอ้โหโอ้ย มึงจะกลัวอะไรอีกเราสว่างขนาดนี้ โอ้ อ๋อ เก็บ และไปถือแอคต่อไอ้โง่ โอเคครับเบอร์รี่ครับ เดี๋ยวลงเฮ้ย หินหินหินเดี๋ยวเอาไปทำแคมป์ไฟครับ นกเวนนี่วะ ไอ้นกเวน Attack Attack on Titan แม่ง แม่งรู้ตัวอีกเออฉลาด เก็บหิน หิน บี ครับเก็บหิน บี ครับโอเค อ่ะยากก็ต้องเก็บ เก็บหินครับ จะมาทำแคมป์ไฟครับแคมป์ไฟแบบ แคมป์ไฟถาวร โอเค อ่าสัตว์หินแม่งล็อกครับ หินล็อกครับมันคือหินล็อก เอ๊ะเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย และปิดพริกครับ ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นกระต่ายที่เป็นหมู ไปไส้สัตว์ ไม่ต้องลมหลงเลยกูดักมึงไอ้สัตว์ จนมุมซะจนมุมซะ แม่งไม่เหนื่อยเหรอวะ ช่างแม่งยอมยอมกูยอมมึงละ เออ วืด เบอร์รี่อีกแล้ว อิ่มท้องเลยทีเดียวเพราะมีเบอร์รี่ What the fuck อะไรไอไอ นี่ไอไม่รู้ไอเบสไอโบนเฮ้ย เฮ้ย เยสเราได้เอ็นกล่องเก็บของตามเยส มึงเก็บโกไป กูฝากมึงเก็บของสำคัญนะเว้ยอันนี้ไปไหน โอเค เยสนี่ชื่อว่าอะไรวะ ช่างแม่งเก็บเก็บ เก็บ ของสำคัญเก็บไว้ที่ตัวดีกว่า ลูกตาหมาเอาไป เศษหมู โอเคแค่นี้พอมึงเก็บแค่นี้พอ สัตว์มึงจะเป็น ไปเลยสัตว์เผาบ้านหมูแม่งสัตว์มึงจะเป็นหมูจรจัด มึงจะเป็นหมูจรจัด งงอะดิงง งงครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะทำแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ไม่มีอะไรจะจะทำแบบ พวกกองไฟแล้วเนี่ยเก็บกิ่งไม้ก่อน จะเย็นละ ขาดกี่กี่อีก อ๋อ อ๋อ ขาดอีกสิบสองอันเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่ว่าขาดอีก ขาดอีกไม่กี่อันหรอกเพราะว่าผมจำได้ว่ามันมีแบบ เก็บไว้ในไอ้แค่นี้อยู่เออ โอเคมีเก้าอันแล้ว ขาดอีกสามอัน ขาดหินอีกสามก้อนเท่านั้นขาดหิน บี สามก้อน ต้องหาหิน บี อีกสามก้อนครับ ก้อนหนึ่งหนึ่งก้อนแล้ว สองก้อนนะครับ และก้อนที่สามมันอยู่ไหนวะ ก้อนที่สามอยู่ไหน เฮ้ยเออ มืดแล้วกูจะหาหิน นั่นก็ได้ไม่กลัวถือก่อน อะหิน ไอ้เหี้ยไอ้ตัวกระโดดไปไหนวะ เฮ้ยตัว ตัวกระโดดไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย ไอ้เหี้ย ตัวกระโดดแม่งไม่ตามกูมาเฉยเลย ชิบหายแล้วตัวกระโดดเหี้ย ต้องไปตามแม่งนะครับ อืมให้กูตามไปตาม ไอ้กระโดดเหี้ย ไกลยังโอเคเฮ้ย เดินลงครับ อืมเดินลงใต้ ถือแอคก็เป็นอาวุธด้วยหน่อย เออเข้าในป่าอีก จะมืดแล้วถือไฟก่อน ไฟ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 อยู่ไหน อ้าวไฟหาย แล้วที่ตัวกระโดดไปไหนวะ เก็บแครอทก่อน สัตว์จะมืดแล้วครับไฟด่วนครับ ถือไว้เลยกว่า สัตว์ไม่ตามกูมา โอเค มึงตามกูมาทำไมอีหมูเหี้ย ให้สร้างแคมป์ไฟด่วน เออ เคเลยแคมป์ไฟถาวรในตำนาน ไอสัตว์มาอยู่ถิ่นกูเหรอ จัดแม่ง อืมเจ็ด สัตว์มาตีกูเหรอ ไอหมูเชี่ย สักหัวใจก็เหลือนิดเดียว กินเยอะๆเลยแครอทเพราะว่ากูจะตายแล้ว และเนื้อ คงจะช่วยได้ เออเออนี่ไงคุกคุก ทำไมตัวกระโดดมันไม่ตามผมมาไว้ตัวกระโดด ทำไมตัวกระโดดมันไม่ตามกูมาวะ เอาเชื้อเพลิง ฝากไว้ก่อน เอ๊ะเอ๊ะตัวกระโดดมันไม่เดินตามมาเหรอ โอ้ยสัตว์รัสเซีย โอเค เข้าสู่วันที่สามแล้วก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ สวัสดีสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสี่ให้นะ เอ้ย คลิปสามให้นะ รอกันหน่อย รอกันหน่อย